ท่านหัวหน้าจะตกอยู่ในอันตรายไหมครับ ตอนนี้ในโบสถ์มีคนเก่งๆของตระกูลมู่อี้รวมตัวกันอยู่ พวกเรายังไม่เข้าไปอีกเหรอครับ ถ้างั้นพวกเราก็บุกเข้าไปเลยดีไหม วางใจเถอะตอนนี้ คนของมู่อี้ยากที่จะปกป้องตัวเอง แค่หัวหน้าตระกูลคนเดียวก็รับมือกับพวกเขาได้แล้ว เขาขอกลับยุโรปโดยเฉพาะ ฉันคิดว่าจะมีภารกิจที่น่าตื่นเต้นกว่านี้ซะอีก วิกหลี เออท่านวิก ท่านวิกกลับมาเยี่ยมมากจริงๆอ่ะโถงใหญ่ของโบสถ์ เฉินเฟิง นายวางแผนไว้แต่แรกแล้วใช่ไหมว่างานแต่งจะเป็นแผนการตั้งแต่แรก เจ้าไม่เหมาะที่จะเป็นผู้นำตระกูลมู่อี้ ถึงเวลาที่แวมไพร์รวมตัวกันแล้ว ฉันไม่น่าให้พี่มารับผิดชอบงานแต่งงานเลยจริงๆ สิ่งที่สามารถทำให้แวมไพร์ชั้นสูงสูญเสียความสามารถแบบนี้ นักล่าแวมไพร์อีกแล้ว เจ้าเดาถูกแล้วในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจะบอกเจ้าก็แล้วกัน ฉันรวบรวมเลือดของเซี่ยจั่วอันไว้ล่วงหน้าแล้ว เอาพวกมันใส่ลงไปในแก้วเหล้าของคนตระกูลมู่อี้ของพวกเจ้า ที่เขาเรียกฉันมาโรงแรมก็เพราะเรื่องนี้เอง ฉันอยู่กับนายมาเป็นพันปี ในใจของนายทำไมถึงสู้คนที่อยู่กับนายไม่ถึงปีอย่างเซี่ยจั่วอันไม่ได้ล่ะ เธอบอกฉันว่าใช้สงครามจีนบังคับให้เธอทำ แต่ว่าฉันทำไปเพราะรักเธอไม่ใช่เหรอ ขอโทษนะ แต่ฉันไม่เคยรักเธอเลย ทำไมกันล่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะอะไรกันแน่ แน่นอนว่าเป็นเพราะว่ามีคนชอบลูกสาวของฉันมากกว่านี้นะคะ รอดเวย์ เจ้ามาที่นี่ทำไม ลูกสาวแต่งงานเป็นพ่อคนไม่มีเหตุผลอะไรที่ไม่ควรแต่งงานด้วย ฉันไม่ใช่ลูกสาวคุณ ไสหัวไปซะ ฉันไม่ต้องการให้มีคนมีไอปีศาจอยู่ที่นี่ แม่ฉันไม่ได้มาออดอ้อนสักหน่อย ฉันมีเรื่องสำคัญประกาศให้พวกนายทราบ พวกนายรู้หรือเปล่าว่าเซี่ยเซินอานเกิดมาได้ยังไง เธอคือชีวิตใหม่ที่ฉันสร้างขึ้นด้วยวัฏจักรแห่งการกลับชาติมาเกิด ตอนที่ฉันสร้างเธอขึ้นมา ฉันไม่ได้แค่ฉีดพลังของเผ่านักล่าแวมไพร์เข้าไปในตัวเธอเท่านั้น และยังหลอมรวมกับดวงจิตของนางกับคนคนหนึ่งเข้าด้วยกัน ใช่แล้วเซี่ยซานานก็คือวิญญาณกลับชาติมาเกิดของซูยี่